ให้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 น้องเข้าใจกันว่า
สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ยี่สิบเก้ากันยา สองห้าหกแปดนะคะ
ตอนนี้มันก็ตามปกติอยู่นะไม่มีปัญหาอะไรแต่มันไม่ได้รุนแรงอะไรมากถึงขนาดมีผลกระทบ
วันนี้แมคโครได้ทำการ จะมาเปิด
แต่ แต่ให้เข้าใจตรงกัน
ตรงที่มัน
มันมีแค่ช่วงเนี้ย
ทรุดลงค่ะ
ใช่ที่ไม่ได้ลง
เพราะว่า
ดูว่ายังไง
ไม่ได้ลงเข็มเป็นโครงสร้างเดิม
อันนี้เจ้าของบ้านนะคะ กับช่าง
เดี๋ยวจะค่อยๆระวังนะค่อยๆระวังนะแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่ามัน
ค่ะ จะทำการขุดดูนะคะว่าพื้นข้างล่างเป็นยังไง
แค่ เราจะได้รู้ตรงนี้มันทุบไปเพราะเหตุอะไร
ค่ะ
เพราะว่ารถขยะเขาจะกลับรถทางนี้ไงก็เลยตรงเนี้ยลงมาเยอะไปหน่อย
ค่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยวจะได้จะได้รู้เพราะว่าแตกว่ามันในช่วงนี้ที่มันมีปัญหาเนี่ยมันอาจจะมีการแคกบ้างเล็กน้อยเพราะมันสะเทือนเราไม่รู้ตรงนี้เขาไม่ได้ลงเข็ม
ใช่ ใช่
นะส่วนตัวต่อเติมส่วนตัวบ้านเนี่ยอาจจะลงเข็มอะไรผมไม่รู้นะแต่ก็แข็งแรงดีตาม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 ดูตามรอยร้าวมีเล็กน้อยแต่ช่วงนี้เป็นเยอะและช่วงนี้ซึ่งมันอยู่ตรงบ่อพักพอดีตรงหลุมพอดีเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
เราไม่รู้ไงว่ามันด้วยน้ำหนักโครงสร้างนี้มันกดลงไปหรือเปล่าหรือว่าท่อมันกดลงไปหรือว่าซึ่งเรายังไม่รู้เราต้องเปิดดูก่อน
ใช่แต่ว่าตรงเนี้ย
นะ
มัน
โครงสร้างเดิมของพฤกษาน่าจะเป็นลักษณะแบบนั้น
มัน มันทรุดทุกปีอยู่แล้ว
ทางโน้นหน่อยครับ
เป็นอย่างนี้
ค่ะ
แล้วบ่อพักอยู่ตรงนี้ด้วยฮะและท่อน้ำก็อยู่ตรงนี้ด้วย
ผม ก็พยายามแก้ยังมันก็ไม่ได้มันก็
เดี๋ยวรอมันก่อนนะรอมันสักพักหนึ่งให้มันอยู่ตัวมันเท่านั้นเอง
แต่มันหลายปีแล้วก็เลยได้อยู่แค่นี้แหละมันก็ได้แค่สุดได้มากสุดเท่านี้แหละ
ครับ ประมาณนี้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  งั้นผมขออนุญาตเรื่องเลยนะครับ
ได้
โอเคครับผม
ครับ
ครับผม เดี๋ยวมีอะไรผมไปคุยกันได้นะครับผมไม่มีอะไรเดี๋ยวเราดูเราดู
ไม่มีหรอกครับเพราะว่า ขนาดเรา ทุบผนังอะไรก็ไม่ทันนะ
ครับจะเริ่มงานครับ ระวังปลาปลา ต้องค่อยๆเจมาดูใกล้ๆดูใกล้ๆมันมาร้อยข้อมาใส่ใหญ่ใหญ่ที่รู้เปล่า
ค่ะ
ก็ถ่ายไป
ค่ะ ถ่ายไว้
ช้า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  กองไหนแล้วกิว กองไหนเนี่ยไอ้หน้ารถมาตั้งนี่ เอารถมาตั้งนี่ เอารถนู่นน่ะตักใส่เลยเดี๋ยวตามไปถม ฮะ ไม่ต้องขุดเองแล้วนะว่านี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมหน้าพี่ ตักไม่ได้ ตักใส่เลย ไม่งั้นคิวต้องหันหน้ามานี้ ไอ้รถเปียกแบบนี้ เจมไปรถพี่แต่นไปเอากลวยมีสองอันไป เดี๋ยวถ้ามันลึกยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยดูตอนขุดนะครับว่ามันเป็นอะไร
ค่ะ ค่ะ
ให้เขาเตรียมได้ แต่แต่ยิงต้องไปเอากลวยอย่างดีนะ ตามมา เองให้ฟิวไปเอาได้เปล่าเองมาคอยดูท่อนี่ฟิวไปเอาลูกไป
อยู่ตรงข้างไอ้เนี่ยข้างข้างนิติก็มี ถ้าถ้าถ้าไม่เห็นก็ถามรปภค่ะ รถเนี่ยหนู ตรงตรงข้างนิติอ่ะตรงที่นิติที่พี่อยู่อ่ะ
แต่งเข้ามาใกล้ๆ
ตรงตรงข้างเลยข้างนิติอ่ะ
บอสไปบอสไป
เอารถเนี่ย
เดี๋ยวไปเอามวยมาไอ้ไอ้ฟิวไม่รู้เรื่องหรอก
เออ
ดูท่อ มีน้ำหยดอยู่อ่ะไม่รู้
ข้างนิติดูถ้าถ้าไม่เห็นก็ถามรปภก็ไปเอาที่รปภก็ได้
ช้าช้า น้ำไปไหนวะกิว ฮะ อ๋อ อ๋อ พ่ออยู่นู่นไอ้ฟิวพ่ออยู่นั่น ไปมือคุยไปมือคุยให้เห็นพ่อ แต่ไม่พ่อ
ท่อนะคะ ดูท่อน้
พ่อป๊า ป๊า ผมไม่รู้พ่อ
ำน้ำการแล้วท่อแตกไหม
ฮะ
แตกไหม
ไม่ได้ ท่อหลังน้ำฝน ไม่ใช่ท่อหลังน้ำฝน